สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะฮะในเรื่องของการส่ง WiFi ของ Canon นะฮะ วันนี้ที่ใช้นะฮะ นั่นก็คือรุ่น อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ นั่นเองนะฮะ แต่ว่าผมจะสอนเป็นเบสเลยนะฮะ นั่นก็คือสามารถใช้ได้ทุกรุ่นของ Canon นะฮะ ที่มีระบบ WiFi นั่นเองนะฮะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีคีย์ลัดนะฮะ สามารถกดปุ่มเดียวนะฮะ อย่างเช่นตัว Canon เอ็ม ห้าสิบ เนี่ย ปุ่ม WiFi จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเข้าไปที่เมนูแล้วก็ทำการส่ง WiFi ให้ได้ทุกรุ่นนะฮะ ตั้งแต่ ดี เอส แอล อาร์ รุ่นเก่าๆนะฮะ จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ ให้เรานะฮะ เข้าไปที่เมนูนะฮะ เข้าไปที่เมนูก่อนนะครับ อ่า เข้าไปที่เมนูนะฮะ เข้าไปที่หัวข้อตั้งค่า หัวข้อนะฮะ ตั้งค่าฟังก์ชันนะครับ กดตกลงก็ได้นะฮะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาในเรื่องของตัวหน้าแรกนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการสื่อสารไร้สายนะครับ กดลงไปนะฮะ จะมีฟังก์ชัน WiFi นะ แล้วก็มี Bluetooth นะฮะ สามารถตั้งชื่อเล่นอะไรได้นะฮะ แต่ว่าวันนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนนะฮะ ว่าผมจะส่งภาพจากกล้องไปสมาร์ทโฟนนะฮะ ที่เป็นระบบปฏิบัติการของ iOS หรือว่า Apple นั่นเองนะฮะ หรือถ้าใครที่ใช้ Android นะฮะ เดี๋ยวมีวิธีเข้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ การตั้งค่า WiFi นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะฮะ กดไปเลยนะฮะ ใช้งานนะครับ ลงทะเบียนระบุกล้องจะเชื่อมต่อ WiFi และ Bluetooth ก็ตกลงนะฮะ ตัวนี้เราสามารถใส่ตัวอักษรได้เพิ่ม แปด ตัวนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะใส่คำว่า โฟโต้แล้วกันนะฮะ ได้ แปด ตัวนะฮะ ก็ตกลงนะฮะ ทีนี้เราจะชื่อ WiFi ของเราแล้วนะฮะ การเชื่อมต่อแบบ เอ็น เอฟ ซี นะฮะ จะใช้ได้ในระบบของ Android นะฮะ เอาสมาร์ทโฟนมาแปะด้านข้างตรงนี้ นี่จะมี เอ็น เอฟ ซี นะฮะ ก็สามารถแปะแล้วก็ส่งภาพได้เลยนะฮะ นั่นก็คือเปิดใช้งานอยู่ ตัวรหัส WiFi เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบนะฮะ นั่นก็คือกรอกกับไม่กรอกนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะสอนในเรื่องของ การกรอก Wi-Fi ให้นะฮะ กรอกรหัส Wi-Fi นั่นเอง เพราะว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเราไปเปิดในสถานที่สาธารณะ ซึ่งมีคนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เขาสามารถมาดึง Wi-Fi หรือว่าดึงข้อมูลของเราได้นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าให้กรอกนะฮะ หรือถ้าบางคนขี้เกียจใส่รหัส Wi-Fi นะฮะ หรือว่ามีคนที่บ้านเนี่ยหลายๆคนนะฮะ อย่างเช่นที่บ้านคุณพ่อก็ใช้ คุณแม่ก็ใช้ คุณน้องคุณน้าคุณคุณน้าคุณป้าคุณอาใช้หมดนะฮะ แนะนำว่าให้ติ๊กคำว่าไม่ต้องกรอกนะฮะ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยมันจะได้ง่ายนะฮะ จะใส่เครื่องไหนก็ได้นะครับผม แต่ว่าต้องต่อในหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นกรอกรหัสนะครับ เท่านี้นะฮะ แล้วก็ผมก็จะทำการกดเมนู back ไปนะฮะ อ่า เข้าไปที่ฟังก์ชัน Wi-Fi นะฮะ ทีนี้เขาก็จะถามว่าให้เราส่งไปที่ไหน ผมจะส่งไปที่สมาร์ทโฟนนะฮะ แล้วก็ตกลงนะฮะ นี่ เราต้องเลือกตรงนี้ก่อนว่าจะใช้เป็น Android หรือว่า iOS นะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมจะใช้เป็น iOS นะครับ กดตกลงนะฮะ จะสแกนก็ได้ไม่สแกนก็ได้ แต่ผมไม่สแกนนะครับ ผมจะใส่รหัสผ่านเอานะฮะ ตรงนี้นะฮะ ชื่อ เอส เอส ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านอยู่ด้านล่างนะฮะ ขั้นตอนต่อมานั่นก็คือเราไปที่ตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองนะฮะ นี่มาแล้ว Wi-Fi นะครับ ใส่รหัสผ่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกวิธีหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือไม่ใส่รหัสผ่านนั่นเองนะฮะ ศูนย์แปดสี่ อ่า เชื่อมต่อฮะ ปึ๊บ ถือว่าเร็วนะฮะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยครับ Canon Camera Connect ลืมบอกไปนะฮะว่าให้ทุกคนโหลดแอป Canon ก่อนนะฮะ ชื่อแอปว่า Canon Camera Connect นะฮะ ผมจะไม่ใช้บลูทูธนะฮะ ผมจะปิดนะครับ แล้วก็แตะตรงนี้ เพราะว่า Canon บางรุ่นเนี่ย บางรุ่นก็มีบลูทูธ บางรุ่นก็ไม่มีบลูทูธนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะสอนเป็นเมนหลักๆที่สามารถใช้ได้ทุกรุ่นนะฮะ กดตกลงครับ เพิ่ม อ่ะ เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราสามารถใช้ อ่า โหลดภาพได้นะ เราสามารถเลือกรูปได้เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า โหลดรูปนี้นะฮะ แล้วก็ผม import เลยนะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราสามารถโหลดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ยากนะฮะ แต่ว่าเราจะ select เอาก็ได้นะ ติ๊กแล้วก็ติ๊กตรงนี้ เลือกหลายๆรูปได้นะ แล้วก็ import เข้าไป ไม่ยากนะฮะ แต่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ จะมีคำว่า Remote Live View Shooting นะฮะ ตรงนี้ อ่า นะครับ เปิดฝาหน้าเลนส์ก่อนนะ ตอนนี้ก็ พยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi ต่อไปนะฮะ เนี่ยนะแต่โฟกัสได้แล้วก็สามารถสั่งถ่ายได้ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Canon นะฮะ ก็คือว่าเวลาเราส่ง Wi-Fi เนี่ยเราสามารถส่งมือส่งภาพเนี่ยเข้ามาที่สมาร์ทโฟนได้เลยนะฮะ หรือ เราใช้อัดเป็น Movie ก็ได้นะ โดยที่เราสามารถกด Record ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ต่อครั้งเดียวใช้ได้ทั้งส่งภาพแล้วก็สั่งกล้องให้ถ่ายรูปทั้งภาพนิ่งและวิดีโอได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูอีกแบบหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป มีทริคอยู่นิดนึงนะฮะ ถ้าเราเนี่ยส่ง Wi-Fi แล้วไม่ได้นะฮะ ยังไงก็ไม่ได้นะฮะ ให้ทุกคนเข้าไปที่เมนูนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่า การสื่อสารไร้สายนะฮะ ให้เข้ามาที่ ลบการตั้งค่าทั้งหมดนะฮะ เพื่อที่จะทำให้ Wi-Fi refresh ใหม่นะฮะ แล้วก็สามารถส่งได้ต่อไป ถ้าใครเจอปัญหาที่ส่งไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาส่ง Wi-Fi โดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสนะครับ เช่นเดิมนะฮะ เข้าไปที่ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เข้าไปที่ใช้งานนะครับผม ตกลงนะฮะ แล้วก็ รุ่นผมไม่เปลี่ยนละ ผมใช้ อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ โอเคไปเลย นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ไม่ต้องกรอกอ่านะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องกรอกนะฮะ แล้วก็กดเมนูออกนะฮะ ไปที่ฟังก์ชัน Wi-Fi นะฮะ ผมจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนั่นเองนะฮะ iOS นะครับ กด โอเค ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เขาจะไม่มีรหัสมาให้แล้วนะฮะ เราเข้าไปที่ Wi-Fi เช่นเดิมนะฮะ อ่ะ มาแล้วตัวนี้ครับ ติ๊กถูกเสร็จแล้วเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะฮะ แอปชื่อว่า Canon Camera Connect นะฮะ ไอ้บลูทูธผมไม่ใช้นะ ผมปิดนะครับ จิ้มไปที่ตรงนี้ ก็ตกลงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่าขั้นตอนก็จะง่ายขึ้นนะฮะ ว่าเราไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ส่งได้ง่ายๆนะฮะ ไม่ว่าคุณจะใช้ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ รุ่นเก่าๆนะฮะ ที่มีระบบ Wi-Fi นะฮะ เพราะว่าบางรุ่นไม่มีบลูทูธเนาะ Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Canon อี โอ เอส อาร์ นะ อี โอ เอส อาร์ พี Canon อี โอ เอส เอ็ม หก Mark ทู นะฮะ สามารถส่งได้ง่ายๆ ทำตามนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะฮะ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ อยากให้ผมเข้ามาสอนในเรื่องของการใช้งานของ Wi-Fi การใช้งานของกล้องนะฮะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ